ชนะเลย
ไปด้วยกูจับหมดแล้ว ทำไปสองก้อนเลย
เอาเธอเทใส่มือเธอโชว์เพื่อน เอาถ่ายรูปลงอัพเลย อัพลงเฟซเลยฝีมือผม
ข้าม หกสิบนาทีกับหนึ่งข้าม
เฮ้ย เอาภาพนิ่งหน่อยนิ่งหน่อยนิ่งหน่อยโอ้โหอ่ะ
หนึ่งข้ามใต้โต๊ะ
เฮ้ยโคลอนมากิน
โอ้โห
รอดตายฉิวเฉียดนะครับแหม
เขย่าอยู่สามคน นักเขย่าแล้วข้าว
หนึ่งข้ามใต้โต๊ะเป็นไปเลย
เขย่าอยู่สามคน
แล้วบีออกมามันจะเป็นอะไรมันจะเป็นแต่ไส้ข้างในเหรอ
ข้างในเป็นขนมปังอะไรนะ
อ๋อ ตกลงเขย่ากี่พันครั้ง
ไม่ได้นับอ่ะ
งั้นเดี๋ยวคราวหน้าเขย่าใหม่นะ
มีกล่องได้มีกล่องไหม
กินได้ดิอะเร็วใครอยากกิน
ไม่เลอะไม่เลอะไม่ใช่เหรอ
มันจะลดได้ยังไงก็จะเมื่อเขย่ากล่องข้างนอก
ก็ ครูเห็นเราเขย่ากัน
อ๋อ งั้นเธอก็กินให้เพื่อนดู
หลังห้องนะครูก็เลยบอกว่าเขย่าให้เสร็จภายในหนึ่งคาบไม่งั้นจะโดนหักคะแนนห้าคะแนน ก็ออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ